มันไม่ได้
อาจารย์อย่างของหนูนี่
ฟังแล้วของจะขึ้น
คิดจะดูไม่ได้เหมือนกันนะทุกวันเนี่ย
เอา ท่านหมอมีอะไรเพิ่ม
ขนาดคิดจะดูนี่สะดุดตึ้งเลย
มีอารมณ์ร่วมไหม
ครับ ผมแค่ฟังอาจารย์พูดกรรมฐานผมก็
ของขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วฮะ
อ้าว
ผมไม่สามารถกั้นได้
แต่ไม่เป็นไรนะนี่เขามีปัจจัยอยู่คล้ายๆกับมีข้อมูลตรงนี้อยู่มันมีโปรแกรมอยู่
ไม่สามารถกั้นได้
โปรแกรมตัวใหม่นะ ที่ท่านหมอพูดอะตัวเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมาโปรแกรมตัวใหม่คล้ายจากการฟัง แล้วแปลงข้อมูลเอาไว้ผิดใช่ไหมแล้วพอมาฟังเรื่องการปฏิบัติการทำกรรมฐานไอ้ข้อมูลที่เราใส่เอาไว้ตรงนั้นน่ะที่เราแปลงเอาไว้ผิดนั่นแหละมันก็ขึ้นมาทำงานก็เรียกของขึ้น ไม่เป็นไรตรงนี้แค่รู้เท่านั้นเองแต่นี่ยังไม่ได้ลงมือไปปฏิบัตินะ
อย่าไปสนใจ
อย่าไปสนใจมันรู้แล้วมันก็ผ่านไป
จำเลยจำไปทำเลย
ใช่
ต้องอย่างนี้
คือแค่รู้ว่าอ๋อเรามีโปรแกรม
เอาให้เข็ดเลย
ที่ท่านหมอบอกว่าเราไปสร้างโปรแกรมตัวใหม่ก็คืออันนี้ ผมชอบโปรแกรมตัวนี้นะแล้วทีนี้เรามาเรียนรู้โปรแกรมตัวเก่า ที่เราเผลอๆไม่รู้อะไรก็ไปทำอะไรของเราได้นะไปเรียนไปสอนไปปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนอนแก้ทุกข์อะไรปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอันนั้นโปรแกรมตัวเก่าของเรา เรามาเรียนรู้ตัวนั้นแต่ โปรแกรมตัวเก่าที่เราไม่เคยปฏิบัติเลยที่เราไม่รู้เลยเราก็แก้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนยืนเดินนั่งนอนนะ กับโปรแกรมตัวใหม่ที่เรา เคยทำไปแล้วแล้วเราไม่ทำแบบนั้นนะแล้วมันจะมาเรียนรู้โปรแกรมตัวเก่าแบบนั้นนะต่างจากที่เราพอยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแก้ทุกข์ต่างๆแล้วไม่รู้ แต่ต่อมาเราจะรู้แบบเผลอๆแบบ อาจารย์ สมบูรณ์พูดนั่นแหละรู้แบบเผลอๆแล้ว ก็มารู้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะดูแล้วก็มารู้โน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ นี่คือโปรแกรมตัวเก่า
แต่ตัวเก่าก็มีโปรแกรมด้วย
ก็เรียบเคียงกับโปรแกรมตัวใหม่ไงแต่จริงๆโปรแกรมตัวเก่าก็คือธรรมชาติที่เขามีอยู่แล้วแล้วธรรมชาติตัวนี้มันไร้รูปแบบ
ตัวเก่าไม่น่า ตัวเก่าไม่น่ามีโปรแกรมเหมือนกัน
ไม่มีแต่ทีนี้พอมาพูดถึงโปรแกรมตัวใหม่ก็เลยไปพูดถึงโปรแกรมตัวเก่า
แล้วสร้างโปรแกรมขึ้นมาทีหลัง
แต่โปรแกรมตัวใหม่เนี่ยเราสร้างขึ้นจากการฟังแล้วแปลงข้อมูลผิดแต่โปรแกรมตัวเก่าที่ว่าเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไร้รูปแบบ มันไม่รู้อะไรแต่ทีนี้กลับมาตอนที่เวลาเราทำแบบตัวเก่าธรรมชาติเดิมนั่นแหละ แต่มันรู้แบบเผลอๆไปก่อนไงที่ผมคุยเมื่อเช้าใช่ไหม หรือเมื่อวาน เมื่อเช้านี้นะตอนที่เผลอๆแล้วก็มารู้ว่าลมพัดมาก็รู้สึกเย็นนั่นแหละโดยที่เราไม่คิดว่าจะปฏิบัติอะไรไม่คิดว่าจะดูอะไร แล้วก็เขาก็มารู้สึกได้ เนี่ยโปรแกรมเรียกว่าจะไม่เรียกโปรแกรมก็ได้เป็นธรรมชาติที่เขามีอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปสร้างโปรแกรมตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติตัวเก่าเขา เพราะฉะนั้นขอให้เหมือนเดิม ตัวเก่า นะ
ใช่
คือการสร้างตัวใหม่ขึ้นมานี่พระอาจารย์เพื่อมาทับความรู้สึกของตัวเก่าอีกทีหนึ่งทำให้ความรู้สึกเก่ามันไม่รู้เลย
ใช่มันเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไปไง และตัวเก่ามาเนี่ยมันก็รู้นะแต่ว่ามันไม่เอาตัวนี้ไม่ใช่กรรมฐาน
ไม่เอาก็นึกว่าไม่ใช่ของจริงนึกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่การปฏิบัติ
ที่ทำนี่แหละคือใช่
นะลมพัดมารู้สึกเย็นฉันก็รู้แต่ฉันไม่ใช่กรรมฐานของฉัน
ใจคิด
เสียงมาก็ได้ยินแต่ฉันก็รู้เพราะประสาทหูยังดีแต่อันนี้ไม่ใช่กรรมฐานของเรา กรรมฐานของเราก็คือ รู้คืนไปแล้วเรา เนี่ยกรรมฐานที่ไอ้โปรแกรมตัวใหม่ที่สร้างขึ้นมานั่นแหละแต่ทีนี้มาเรียนรู้กับธรรมชาติที่ไร้รูปแบบ แต่โปรแกรมตัวใหม่เราไปสร้างรูปแบบ ใช่ไหม แล้วพอไปสร้างรูปแบบปั๊บมันก็จะปิดบังธรรมชาติเรียกว่าเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป เพราะนั้นกลับมาเหมือนเดิมตัวเก่าขอให้เหมือนเดิม แล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติที่มันมีอยู่ที่มันสอนเราอ่ะ แต่ถ้าเราโปรแกรมตัวใหม่นี่เราไปสอนมันนะแกต้องดูนะแกต้องสำรวมนะต้องสังเกตนะต้องทำนู่นนี่นะ เราไปสร้างไอ้โปรแกรมตัวใหม่ขึ้นมาแล้วไปปิดบังธรรมชาติตัวนี้ เราไปสอนมันพูดง่ายๆแกต้องเป็นอย่างนั้นนะแกต้องรู้นะแกต้องสำรวมนะต้องปฏิบัตินะถึงจะดูดีนะอะไรอย่างนี้แต่ทำไปทำมาเดี๋ยวดีไปเหลือแต่ไม่ดี เอามาเรียนรู้กับธรรมชาติที่เขาสอนเราว่าให้ธรรมชาติเป็นครูอ่ะ แล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติ แล้วมันไม่มีอะไรพิเศษหรอก มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนที่สร้างขึ้นมาใหม่นะ ไอ้ที่สร้างขึ้นมาใหม่โปรแกรมใหม่เนี่ยมึนปวดเครียดเกร็งนอนไม่หลับเนี่ยมันได้เป็นกอบเป็นกำไม่ได้ ไอ้รูปแบบตัวธรรมชาตินี่ไม่มี รู้สึกเย็นหรือร้อนก็จบแล้ว รู้สึกฟุ้งไปกลับมาก็จบแล้ว มันไม่มีอะไรเพิ่มไม่มีไม่ชอบไม่มีปฏิเสธไม่มีดึงมาไม่มีควบคุมบังคับ อย่างที่อาจารย์สมบูรณ์บอกว่าพอรู้ว่าไม่สำรวมก็จบแล้วไม่ต้องไปทำสำรวมขึ้นมาใหม่ พอรู้ว่าไม่สำรวมสติสังวรมีแล้ว แค่นี้เองอ่ะถ้าเข้าใจแล้วง่ายนิดเดียว ง่ายไหมคุณหมอ
ง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะ
ตัวที่ผมเห็นว่ามันเป็นตัวที่มีปัญหาความต้องการ
ก็ใช่ตัวนั้นแหละ
อยากจะได้ผลการปฏิบัติแม้ว่า
นั่นแหละ
นั่นแหละตัวนี้แหละเขาทำงานอยู
แต่ละคนแต่ละคนจะคิดว่าเราจะไปเพื่อฝึกหัดไปฝึกสำรวม
่
ยังไงก็แล้วแต่ไอ้ความต้องการลึกๆเนี่ยของแต่ละคนเนี่ย
มันมีเป้าหมายตรงนี้แหละ
ตรงนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเป็นกรณี
ไอ้ตรงนี้ที่ทำให้
ตัวนี้แหละตัว
ศึกษานะ
ผู้ปฏิบัติลำบาก
เพราะว่าไอ้ตัวนี้คือความหวังความต้องการแล้วก็คอย
ใช่ มาปั๊บก็หายทุกอย่าง
จัดแจง ตัวตัณหานี่แหละ แล้วก็รวมไปถึงคอยกระซิบคอยนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆคือเขา มันเป็นถ้าว่าไปแล้วก็เหมือนที่ท่านอาจารย์พูดเหมือนกับที่ฟุ้งไป มันเป็นหน้าที่ของมัน เห็นไหมและไอ้โลภะหรือโทหรือว่าตัณหาเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเหมือนกัน ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะอโยนิโสมนสิการใช่ไหมล่ะเพราะเราใส่ใจไว้ผิดเขาถึงเป็นอย่างนั้นของเขาแต่พอเราโยนิโสมนสิการใส่ใจถูกกุศลความเพียรสติสัมปชัญญะเขาก็เกิดเขาก็มารู้ได้ เนี่ยนะมันมีทั้งกุศลอกุศลแต่ว่าทั้งกุศลอกุศลนะเราเรียนรู้โดยไม่ปฏิเสธ รู้ว่าอันนี้เขาอกุศลเขาเกิดก็รู้รู้ว่าเขาฟุ้งก็เกิดก็รู้ก็เท่านั้นเองแค่รู้ก็แล้วก็จบแล้วไม่ต้องไปปฏิเสธเขาฟุ้งไม่ดีไม่เอา ถ้าสงบดีถ้ารู้เป็นรูปเป็นนามรู้สึกตัวดีมันมีทั้งคู่ทั้งแฟบทั้งชอบทั้งไม่ชอบ เพราะฉะนั้นทั้งกุศลอกุศลเวลาเรารู้แล้วก็มันมีค่าเท่ากันเสมอกัน ถ้าจะว่าโดยสภาวะของมันแล้วมันก็เกิดตามเหตุปัจจัยหน้าที่ของมัน พอเรียนรู้กับเขาเขาก็จบแล้วก็หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ เหมือนแม้หน้าที่ของสติปัญญาเขาอะเขาก็มาเรียนรู้เท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูก
รวม
เป็นกรณีศึกษา
รวมถึงทำกรรมฐานด้วยหรือเปล่า
ก็รวมไปทั้งหมดนั่นแหละเพราะ <laughs> ทั้งไอ้ที่ทำกรรมฐานก็คือก็
พอจะทำก็ตัวนาม
ต้องมีทั้งไอ้ตัวตัณหาเมื่อกี้ที่ว่านี่แหละ
ตัณหา
คือมันมีความหวังความต้องการต้องการถูกต้องการดี ใช่ไหม แล้วมันก็ทำยังไงอ่ะถึงจะ ได้อย่างที่มันหวังมันต้องการมันก็คอยจัดแจงคอยหาสิ สำรวมมันถึงจะดีถ้าไม่สำรวมไม่ดีอย่างนี้ แต่ที่รู้ว่าไม่สำรวมหรือรู้ว่าสำรวมตรงนั้นก็อีกอันหนึ่ง แค่รู้ไว้เท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีมันไม่เคยมาบอกเราว่าอันนี้ไม่ดีนะอกุศลนี่ไม่ดีนะกุศลนี่ดีนะ ใครไปบอกมันล่ะเราไปบอกมันใช่ไหม ถ้ากุศลเกิดดี ถ้าอกุศลเกิดไม่ดี เราไปให้ความสำคัญกับมัน ที่อาจารย์แย่บอกให้ดูละครนะ อย่าไปหัดละครนะไอ้ตัวที่ดีไม่ดีนั่นแหละชอบไม่ชอบนี่แหละเราไปหัดมันนะแล้วเป็นผู้กำกับการแสดงด้วยต้องพระเอกนางเอกนะ ความเพียรสติสัมปชัญญะสำรวมนะความรู้สึกตัวนะนั่นน่ะดี เห็นไหมแต่ถ้าอกุศล คิดนึกปรุงแต่งอกุศลฟุ้งซ่าน หรือว่าทำกรรมฐานอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั่นไม่ดีเนี่ยผู้ปฏิบัติจะเอาดีกับไม่ดีแต่ว่ามันจะเอาดี เนี่ยคือการทำกรรมฐานหรือว่าไปจัดแจง หรือรูปแบบตรงนี้ หรือว่าไปหัดละครในความหมายเดียวกันนี่แหละ ชัดเจนไหมล่ะ แต่เราไม่รู้หรอกเราไปหัดไปด้วยแล้วก็เป็นผู้กำกับการแสดงแกต้องรู้อย่างนี้นะ ต้องสำรวมนะต้องสังเกตนะต้องใส่ใจทุกนะรูปแบบการทำกรรมฐานโปรแกรมตัวใหม่ที่มาที่ว่านี่แหละมันก็ไปสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปทำขึ้น และไอ้โปรแกรมไอ้ธรรมชาติตัวเก่าอ่ะ มันก็จะเลือนลางหายไปมันก็มาของมันปกติเองนะตั้งแต่ตื่นนอนอ่ะอาจารย์ปานีบอกตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ ใช่ไหมไม่ใช่ตื่นนอนต้องดูรูปนอนก่อนนะไปดูท่าก่อน <laughs> เนี่ยเรามันมีข้อมูลทั้งจิต จริงๆตื่นนอนน่ะคนที่ไม่ปฏิบัติเนี่ยเขารู้ไหมปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน ไม่ปฏิบัติเขาก็รู้รู้ไหมท่านหมอ หรือไม่รู้จะได้พาไปหาหมอ เขารู้แต่ว่าไอ้ผู้ปฏิบัติคิดว่าอันนี้ไม่ใช่ปฏิบัติ ไอ้รู้แบบนี้ไม่ใช่การปฏิบัติ แต่จริงๆแล้วการที่รู้อย่างเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของมัน เป็นตัวเก่าของเราแล้วทุกคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันมีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน เพราะว่าได้อัตภาพขันธ์ห้ามามันต้องมีทุกข์มีปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่า ผู้ปฏิบัติเนี่ยหมายถึงว่ามีสติใช่ไหมสังวรอยู่มันเวลาตื่นขึ้นมามันจะรู้ว่าปวดหรือเมื่อยต่างกับคนที่ไม่ได้ปฏิบัติไม่มีสังวรตรงนี้นะ มันจะไม่รู้มันก็ทำด้วยความเคยชินเช่นเวลาปวดเนี่ยมันโทสะมันมาก่อนนะ ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักตกเบาเคยเห็นไหม มันจะไม่ชอบก่อนแล้วมันจะไปหาวิธีแก้ให้หายให้สบาย ไอ้ที่ไม่ชอบก็โลภะ ไอ้โทสะ ไอ้ที่ชอบให้สบาย ก็โลภะไอ้ที่ไม่รู้ก็โมหะ ผมใช้3อันง่ายๆคือไม่รู้เพราะโลภ ไม่รู้เพราะโลภไม่รู้เพราะโกรธไม่รู้เพราะหลงนี่คือ สัมปยุตธรรมกระบวนการของอกุศลเขาทำงานร่วมกันอยู่ แต่พอเรามารู้ว่าเขาเผลอไป เขาไม่รู้ดังนั้นเขาเริ่มมีสติมีความเพียรเริ่มรู้แล้ว รู้ว่าไม่รู้นั่นแหละเป็นการเริ่มต้นของการรู้นะ ทุกเรื่องที่เราไม่รู้นะแล้วพอมารู้เช่นรู้ว่าเผลอไปฟุ้งไปแล้วกลับมาเนี่ยนะ นั่นแหละคือการที่เรารู้ว่าเราไม่รู้อ่ะ เป็นการเริ่มต้นของการรู้ สติมีแล้วสังวรมีแล้ว เห็นไหมแล้วเราจะไปเพิ่มอะไรมันอีกนะหรือปฏิเสธมันไอ้นี่ไม่ดีไม่เอาฟุ้งไปหมดไม่เอาแล้วมันจะเอาอีกอย่างหนึ่ง โลภะมันจะเอาอะไร จะเอาสำรวมเอาสงบเอารู้สึกตัว
เอาค่ะ
มันจะไปทำแบบนั้นขึ้นมา แล้วทำเท่าไหร่มันก็ เรียกว่าเสียขบวนการเสียขบวนการความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติไป ทีนี้กลับมาสู่ภาวะปกติธรรมดาธรรมชาติไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่รู้ตั้งนานแล้วเรายังไม่เดือดร้อนเลยจะไม่รู้อีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ผู้ปฏิบัติน่ะมันต้องสำรวมสังเกตใส่ใจทุกไม่รู้ไม่ได้ ต้องรู้ให้ได้ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ดี นี่ก็กระบวนการของโลภะแล้วพอไม่ได้อย่างที่มันหวังมันต้องการโทสะก็มา และที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงก็โมหะเข้ามาร่วม มันก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้ขบวนการ รู้ขบวนการทุกท่า ยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตั้งแต่ตื่นจนหลับ แล้วแต่จะรู้ได้นะ ไม่ใช่ต่อไปฉันต้องรู้ตลอดไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่ความหมาย แล้วแต่เขารู้นะไม่แต่แล้วแต่เราให้เขารู้ ที่ปฏิบัติเนี่ยพยายามเราพยายามจะทำให้เขารู้ ทีนี้ให้เขารู้เองบ้างสิ กลับมาที่ท่านหมอว่ามารู้เองรู้ยังไงเวลามีสติเป็นยังไง แล้วต่อมา ท่านหมอก็พูดถึงว่าเวลามีความรู้สึกตัวเป็นยังไงอีก ผมก็จะย้อนถามไปว่าเวลาสติมีไหม พอท่านหมอใช้คำว่าอย่างนี้จดสภาวะ รู้จดสภาวะเอาเวลามีสติรู้จดสภาวะเป็นยังไง ลองย้อนคำถามตัวเอง
บางทีตอนแปรงฟันแล้วก็
เวลาแปรงฟันเราไม่รู้เราก็คิดไปปรุงแต่งไป
รู้ ไม่รู้ตัว แป๊บหนึ่งก็กลับมารู้
เอากลับมารู้แปรงฟัน แล้วยังไงต่อมา
แล้วก็ไปอีก
ไปต่อ
ไป
แล้วเดี๋ยวกลับมารู้อีกก็ได้
กลับมา
หรือไปต่ออีกก็ได้นั่นแหละเขาจะรู้ไปไปมาขณะที่ไม่รู้เขาก็เผลอไป เป็นเรื่องปกติธรรมดาของเขา
มันรู้ตัว
ตอนที่มารู้ตัวเนี่ยมันก็กลับมาอยู่ที่ ผ้าพวกเนี้ย
แต่พอเวลาที่มีสติมารู้ตรงนั้นน่ะท่านหมอบอกว่ามันต้องรู้แบบสติจดสภาวะ
รู้จดขึ้นมา ตอนเนี้ยรู้แล้วจดสภาวะเลย
รู้แล้วจดสภาวะต่างกับที่เขาไม่รู้นั่นเอง อันนี้ใช้คำพูดของท่านหมอ ว่ารู้จดสภาวะเวลามีสติก็เวลาที่เขารู้ว่าเผลอแล้วก็กลับมา แล้วก็ทุกเรื่องนะไม่ใช่แปรงฟันอย่างเดียวนะกำลังล้างภาชนะกำลังยืนเดินนั่งนอน เวลาที่เขามารู้ตรงนั้นน่ะ ท่านหมอใช้คำว่ารู้จดสภาวะแล้วผมก็ถามว่าแล้วถามต่อมาว่าเวลามีความรู้สึกตัวที่มารู้รูปยืนเดินนั่งนอนรู้ยังไง
ผมสงสัยนิดนึงครับอาจารย์อย่างตอนเวลาที่ผมเขียนหนังสือ ผมก็รู้ว่าผมกำลังเขียนตัวอะไรอยู่
ตัวนี้นะ
อันนี้นี่เป็นสติไหมครับ
คือ ที่ผมใช้คำว่าสติเนี่ยสติมันเกิดมันมีบัญญัติเป็นอารมณ์ก็ได้ มีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ก็ได้แต่ในกรณีที่จะเขียนหนังสือเนี่ย
ตอนนี้เรารู้ตัวว่าเรากำลัง
กำลังจะเขียนยังไม่ได้เขียนนะคิดว่าจะเขียนนะครับตัวเนี้ยไปเห็นที่จิตก่อนนะ วันก่อนที่ผมถามอาจารย์สมบูรณ์ตรงนั้นก็เหมือนกันที่กำลังจะใช้ปากกาเขียน ผมถามว่ารู้ที่ว่าจะเขียนก่อนเขียนนี่ไหมรู้ไหม ไม่รู้ท่านตอบว่ายังไงรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้ละ
ไม่
อาจารย์ไม่
ใช่
แต่ว่าตรงนี้นะกลับมาตรงนี้นะรู้ว่าเราจะเขียนแต่ยังไม่ได้เขียนนะรู้จิตที่เราจะเขียน
รู้
จิตของผมที่อาจารย์ถามเนี่ยคือมันไม่ได้เรื่องของจิตที่จะเขียน ตอนนั้นไอ้คำที่เราจะเขียนเนี่ยไอ้ข้อความที่เราจะเขียนคืออะไร
อันนั้นหลังจากที่เราคิดว่าจะเขียนแล้ว อย่างเช่นท่านหมอก็เหมือนกัน
โยมจะทำอะไรเคยคิดว่าจะเขียน